ครับผมสวัสดีท่านผู้ชม ช่อง YouTube พ่อเลี้ยงพาเพลินด้วยครับมื้อนี้ โอ้พ่อเลี้ยงมาถ้ำนาคาครับเอ้ยถ้ำนาคี จังหวัดนครพนม อำเภอบ้านแพงครับนี่ขึ้นมาประมาณ2 กิโลกว่าแหละครับเนี่ย เพิ่นต่อแถวกันขึ้นครับเนี่ย พูดหมอเขาจะขึ้นไปพี่น้อง เพิ่นเด้อ นี่เพิ่นครับนี่ คนก็ทยอยมาเรื่อยๆครับ ไปครับลุย ไปครับลุยครับ คนกำลังถ่ายรูปอู้สวยสวยสวย พี่น้องเอ้ย
แม่ไหวบ่แม่ ไหวบ่ ยาดมมีอยู่ใจ
นี่ครับวิวสวยมากเลย คนกำลังขึ้นมาหลายแล้วครับ เดี๋ยวเขาขึ้นไปเราไปถ่ายหุ่นเขา ไป ขึ้นจากตรงนี้กัน พุ่นนะครับเลิกเลิกเลิกได้พุ่น ระวังนะ ไอ้เรือจะขึ้นไปซ่อนมูเรือมันหัก
จับแล้วลูกจับแล้ว
นี่ฮะ อันนี้คือสูงเลยครับเด้อนี่พุ่นเขาจะขึ้นไปพุ่น มีน้ำตกพร้อม ให้พ่อเลี้ยงอีกขึ้นไปแล้วครับ ทุกคนถ่ายรูปกันปอ
อ๋อแม่ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน กำลังต่อแถวสะพานกันขึ้นมาพี่น้องเอ้ย ที่ขึ้นไปอีกได้ครับคุณขึ้นไปพุ่นอีก กำลังต่อแถวกันขึ้นมาถ้าพลาดนี่เรียบร้อยเลยครับนี่ ครับลุยต่อพี่น้อง นี่ครับอีกสั้นหนึ่งครับ วิวสวยสวยพี่น้องเอ้ย ข้างล่าง จับดีๆนะจับดีนะเด็กๆสั้นนี่เขาจะขึ้นไปพูดครับผม เรียบก็ขึ้นกันเลยครับ หยาดนี่กันเด้อ <coughs> ลุย เขาในหลืบแล้วพี่น้องเอ้ยไปดิ <laughs> โอ้อยู่งามอีก น่ามาอยู่ครับไม่ถือว่า ลำบากมาก เอ้ยจับน้องจับน้องมิวมาอยู่กับแม่ มิวมาอยู่กับแม่แล้วลูกเร็วมันจะกิ่งลง อุ้มพาน้องกิ่งลงเลยอุ้มเด้อ ให้ค่อยไป ให้มีมาลุงเอาเองไป ไป ยางยางยาง ยางเลย โดดโดดโดด
ค่ะสวัสดีค่ะ
โดด
แม่จ๊ะ
ไป
อยากไปน้ำเอ้ย
ไป
โอ้ยเรา
ผู้เฒ่าอย่าขึ้นมาด้วยครับเด้อผู้เฒ่าเฒ่าไร ถ้ายางไว้มาอยู่ครับพี่ อีกสั้นหนึ่ง <laughs> สั้นกี่ดีเลย
แม่แม่แม่เอ้ย ฝันไปก็
นี่ครับโอ้ ลุงเก่งมากเลยลุงเก่งมากเลยโอ้โห81แล้วเหรอโอ้โหมาถึงนี่เลย สุดยอดเลยครับ
พยายามพยายาม
นี่ครับต้องปีนเสือกขึ้นไปอีกครับ วันนี้81นะครับเนี่ย
อีหวันนั่นคือน้องก็ได้อีหวัน มันลงเป็นวันเวไป อันนี้ขึ้นเนี่ยเด็กๆเด็กๆมันสนุกเด็กๆมันเก่ง ลูกเสือ ตัวมันเบา
อู้
ข้างหลังเต็มเลย
ไป อย่าตกเลยมาดิ โอ้ยากแห้งครับพวกนี้
ไปมามิว
เออจับขวดที่เก่งเถอะวะ น้ำหนามูเลยวะ อู้ทางยากๆเลยครับพี่น้องสั้นกี่ดีเลยพุ่น เห็นปะ ทางสั้นเลยครับ นี่ ต้องจับเสือกขึ้นไปครับนี่ ถ้ามีผู้ใดผาดกิ่งลงมานี่เบิดเลยเลยนี่ น้องขวัญจับเชือกลูกจับเชือก จับเชือกตลอดจับเชือกตลอดห้ามวางเชือกนะ
น้องมิวจับเสือกด้วยลูกเด้อ
ห้ามวางเชือกจับเชือกตลอด ดูนะครับ เห็นไหมครับขนาดกิ่งไม้ยังเหมือนไอ้นั่นเลยครับ ยังเหมือนเจ้าแม่นาคาเลยครับเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดเลยครับนี่ นี่ครับเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดเลย เห็นไหมพี่น้อง
ทีแรกว่ากลัวหนาวร้อนเลย ได้ไหมคะ
นี่เป็นเกล็ดเลยครับนี่ อันนี้หัวหรือหางเนี่ย
หัว
ฮะ
เสียงที่เก้า เสียงที่เก้าค่ะตรงนี้
เหรอ
จ้า
โอ้ มันทะลุไหนเนี่ย
นี่ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม
เดินไปตรงนู้นเลยดีกว่า ตรงนี้มันเท
ไปเลยไปเลยไปเลย
เดินไปเลยแม่
ได้พี่ได้
นี่ครับเรามาถึงจุดหมายแล้วครับนี่เห็นไหมครับ เป็นเกล็ดเป็นเกล็ดเลยครับนี่อันนี้เป็นมาจากธรรมชาตินะครับ
เดินไปก่อนเดินขึ้นไปก่อน ขึ้นไปให้สุดก่อน ไปเดินเข้าไป มันเท
ขาจนฝ่า
เห็นพี่น้องเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดเลยครับนี่
เดินไปก่อน พ่อทางนี้ดีกว่าพ่อทางนี้
ไม่มีใครมาทำนะครับนี่ เกิดขึ้นเองจากธรรมชาติ เจ้าแม่นาค
ไม่เป็นไรไม่ถ่าย
ี ครับ โอ้ เข้าถ้ำนะครับอีก50 เมตร
เนี่ยทางนี้จะเห็นเลย
หมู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 
ลูกเข้ามา
หมูเดี๋ยวให้น้องเขาถ่ายวิดีโอเดินไปก่อน เพราะว่าคนแก่แล้วพี่กันพ่อเขาลำบาก
เอาลงไปเลยครับ
ที่ เขาถ่ายไปเขาหยุดไป
ครับ โอเค
ถ่ายวิดีโอ
ไป
ไปเลยนะ
โอ้ยค่อยๆลงไม่เป็นไรหรอก ตะแคง ตะแคง
ถ้ำนาคีอีก50 เมตร นี่ครับโอ้ไปเกล็ดเครื่องงูเลยครับ
นี่น่าถ้าหน้าฝนเนี่ยมันจะอ้าวเลยนะแม่ มาถ้าไม่มีหน้าฝนเนาะ นี่ร้อนนะเนี่ย น้องเขาถึงต้องพกพัดกัน
โอ้ครับ EP นี้ยาวนิดนึงนะครับ โอ้ต้องรอดนี่อีก สาธุเด้อลูกหลาน มาเที่ยวมาเบิ่งความงาม
ไม่เขาจะกะจังหวะ
มาชื่นชมปูเด้อ เดินทางปลอดภัย นี่ครับ โอ้ นี่ครับ ต้องรอดไปเด้อพี่น้องเด้อ
มองไปว่าอยู่ที่1,700นะคะ
เมืองข้างล่างครับผม สั้นมากเลย
ที่เขาคาดนะคะน่าจะอยู่1,700ได้1,650ถึง1,700
ยืนก่อน ฮะ ละลายลงมาที่ ไปดาวไป นี่ครับต้องหลอดเข้ามาด้วยครับพี่น้อง เบิ่งหันเบิ่งนะครับเขาจะขึ้นไปอีกครับ ฮะ
บอกยายอย่าเพิ่งไป
พ่อนั่งข้างในนั่งข้างใน นั่งเลยพ่อนั่งเลย นั่งเลยนั่งเลยเออ นั่งพักเลย อ่ะน้องพัก พ่อนั่งอย่างเงี้ยอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปกัน
เออเบาหนูไปไปไปขึ้นไปพุ่นเลย ไปขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย มางามไปเลย ลงไป โอ้หลอดมันแล้วครับเมื่อกี้ ท้าทายมากครับ <laughs> ถ่ายเก็บไว้ครับจากวิดีโอหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเขาได้มาเที่ยว ถ้ำนาคานะครับ ถ้ำปู่นาคา เอา คือเป็นหัวครับเห็นบ่ หัวนาคี ถ้ำนาคีขึ้นไปอีกครับ ลอดเข้าไปหนีก็ได้บ่เนี่ย เหรอ เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้เหรอ
ยายจะพูดอยู่หันสักกันยายอยู่หันสักกันเจ้า
อ๋อ
คนนั้นไปถ่ายรูปก่อนแล้วก็มาขึ้นทางนี้
อ๋ออันนี้เป็นหัวที่ เรามาขึ้นทางนี้นะครับเดี๋ยวไปเบิ้งหัวกัน เฮ้ยเบิ้งหัวที่ไหน
เดินพ่อเลี้ยงเพชรหนัง
อ๋อนี่นี่นี่
นาคีบ่หมู
ฮะ ไหนหัวอยู่ไหน ฮะ อ๋อประธานหัวทั้งคนบ่ โอ้นี่ครับอันนี้หัวอะไรเนี่ย ห้ามฝ่าฝืน ห้ามยืนถ่ายรูป โอ้นี่ครับพาดูเด้อ อันนี้เป็นหัวเด้อครับเด้อนี่ นี่เป็นหัว
พ่อได้หัว พ่อหินเป็นหัวได้บ่
จะเป็นบันไดครับ
อ๋อจะเป็นอ๋อนี่ทางขึ้นครับ มีไกด์ด้วยนะครับบางคนต้องเอาไกด์มาด้วยนะครับ ไปได้บ่ โอ้ ดูเกตดูเกตพี่น้องมึงเกต ไอ้
คือถ้าเราลงนี่เราไปทางขวาใช่ไหม
เจ้าแม่นาคี
ถ้าเราขึ้นเราขึ้นทางนี้
น้องหมู เกล็ดเหมือนงูจริงๆนะครับเนี่ย พี่น้องเกล็ดคืองูเลยครับ นี่ครับเกล็ดนี่คืองูเลยครับนี่ เมื่อกี้ไปเบิ้งหัวที่สามมาครับ นี่พี่น้องเกล็ดไหม
หมูหันมา
ไม่มีใครทำนะครับเนี่ยธรรมชาตินะครับ
ไม่เห็นเราเห็นแต่หัว
นะครับ
หน้ามาอีกนิดนึง
หลอดไป โอ้ เข้ามา ปูเด้อ
ระวัง
จับราวจับราว
น้องขวัญจับราวลูก
ถ้าล่วงลงไปนะขึ้นไม่ได้เลยนะน่ะ
จับลาว
อาทิตย์ที่แล้วยิ่งชันกว่านี้ค่ะเป็นบันไดลิงขึ้นไปตรงนี้เลย
โอ้เขายังไม่ทำอันนี้ใช่ไหม เขาทำให้แล้วค่ะ
อีกนิดเดียวครับ
ร่วงซ้ำไม่ได้เลยนะคะ
ทิ้งเลยทิ้งเลยลูก
ทิ้งเลยลูก ต้องติดเพิ่มแล้ว
ปูเด้อลูกหลานขอถ่ายเก็บไปเป็นทีละลึกนี่เด้อครับเด้อ นี่ที่ลง YouTube ขอให้โด่งให้ดัง นะครับ โอ้เป็นบุญตาเลยปูเด้อ นี่ครับถ้ำนาคาด้านในสุดนะครับด้านบนสุดนะครับ ของถ้ำนาคาถ้ำนาคี นี่พี่น้องไทยเบิ่งเด้อครับเด้อ ให้โด่งให้ดังเด้อ นี่ครับ บุญบารมี อะไรนะครับ
แสนที่สอง ดูไหมคะ
อ๋อ อันนี้อยู่ที่ไหนครับเนี่ย อ๋อ อ๋อเนี่ยนี่ครับทำ ตอนนี้เราก็ อยู่ในเมืองบางบทนะครับเด้อพี่น้อง นี่เป็นเมืองบางบทนะครับ เห็นไหมครับ เขาจะมีกั้นมีอะไรไว้
ลงทางนี้
ได้เจ้าของก็เบิ้งลูกนะหมู นี่ครับมันอยู่เมืองบางบดเด้อครับเด้อพี่น้อง นะครับ มีเคลียร์อันนี้เป็น ธรรมชาติเลยด้วยนะธรรมชาติสร้างมาให้เราจับเลยโดยเฉพาะเลยครับเนี่ย มันเป็นราวเลยครับ เป็นพันเมื่อกี้พอเลี้ยงพันเมืองบางบดมาด้วยครับเด้อ เมืองบางบดที่อยู่ในละคร อะไรสักอย่างนี่แหละถ้าจำไม่ผิด เมื่อกี้นะครับจะมีหินกั้นไว้ระหว่างเหมือนไม่ให้เข้าไปอ่ะ นี่ครับอันนี้เมืองลับแลครับเนี่ยเมืองลับแล เฮ้ย เออ นี่นะครับเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติครับอันนี้ดินขึ้นเป็น เหมือนเป็น อะไรสักอย่าง นี่ครับ ดินงอกขึ้นมานะครับ ไปครับลงต่อไปครับ ครับขาลงนะครับทรหดมาก ขาขึ้นนี่ว่าลำบากแล้วขาลงนี่ยิ่งอันตรายกว่าขาขึ้นนะครับ อันนี้ผมถือว่าขาลงอันตรายกว่านะครับ ถ้าพลาดนี่ครับก็คือเอาไม่อยู่นะครับ